ทุกคนเราเจอแมปใหม่หอคอยที่สูงที่สุด
ครับ หอคอยไร้ความพยายาม
อ๋อ เป็นแบบไร้ความพยายามเหรอ
พ่อใกล้ถึงแล้ว
ใกล้ถึงแล้วอีกนิดเดียว ทุกคนถ้าถึงแล้วเนี่ย เรามีเซอร์ไพรส์ ไบร์ทอะ
ถ้าถ้าใคร
ไบร์ทเล่นมาหนึ่งชั่วโมงแล้วนะ ยังไม่ถึงเลยอะ
เล่นมาสองวันแล้ว
สองวันแล้ว เล่นเกม Roblox เกมนี้มาสองวัน และตอนนี้ใกล้จะถึงแล้ว เราเลยรีบมาถ่ายให้ดูเลย ไปไบร์ทอีกนิดเดียว ถึงแล้วจะเกิดอะไรขึ้น อุ้ยตกอีกแล้ว ไม่เป็นไร ตกแล้วมันเริ่มใหม่ได้ตลอด
มันลื่น
ปึ๊บ ปึ๊บ ไปแล้ว อีกนิดเดียวอุ้ย
โอ้ ย
ยาก เริ่มยาก พอใกล้จะถึงนะครับ เราจะตื่นเต้น เพราะว่าถ้าถึงแล้วอะ เราจะเจอ เราจะเจอ
นี่ทุกคนถ้าเราเออถ้าเราข้ามจุด save ไปก็ไม่เป็นไร
เหรอ
ใช่พ่อเดี๋ยวหนูจะลองข้ามนะหกสิบหกอยู่นะ
อ๋อ ใช่ใช่ใช่
หกสิบแปดเลย
ปึ๊บ โอเค โอ้โห ดูสิ ต้องไต่หน้าผาสีเขียว สี สีมันเปลี่ยนด้วยนะ
มันเป็นสีใสรุ้ง
สีมันเปลี่ยนไปตลอดเวลาเลย ไต่หน้าผาสีชมพู ใกล้จะถึงแล้วนะครับ
อันนี้ยากมาก
เราจะไปให้ถึง สองพันหรอ
น่าหนึ่งหนึ่งร้อยก็หนึ่งพันเก้าร้อยหรือสองพันไม่รู้แต่ว่ามันใกล้ถึงแล้ว
หนึ่งพันเก้าร้อยใกล้ถึงแล้วอีกนิดเดียว อึ๊บ ถ้าถึงแล้วจะเกิดอะไรขึ้น ไหนลอง spoil ให้ฟังหน่อย
อยากดูไหมล่ะ
อยากดูสิ
หนึ่งสองสาม
เฮ้ย เฮ้ย โอ้ my angel on my head
อีก็เข้ามา เธอเราเท
under the arm โหทำไมมันไกลจัง โอ้ย ขึ้นมาอีกแล้ว
<laughs>
โอ้ทุกคน มันเด้งดึงเลยอะ
ใช่มันจะเป็นแบบนี้
อ๋อ ที่เขาชอบเล่นกันคือมันเป็นแบบนี้ได้ อ๋อ แล้วเราก็ไปต่อได้อีก เราสามารถ เราสามารถล่วงลงมายาวได้ตลอดเวลาเลย
รีเซ็ต
เพราะว่าเกมนี้มัน reset ได้ตลอด แต่เป้าหมายของเราคือ
สองพัน
สองพัน ดูซิจะไปถึงไหม เป้าหมายของเราอยู่ไกลซะด้วย
พลังเออ speed ให้ดูนะ
ได้ พ่อแบงค์ speedrun ได้เลย
เกือบพ่อไม่
โอ้ย ยากมาก เล่นมาสองวันแล้ว ไบร์ทได้กินข้าวมั้งปะเนี่ย
กิน
ไม่ได้กินข้าวเลยสิ
ตอนตื่นมาหนูก็เล่น
เอาได้นอนไหม
ไม่
ไม่ได้นอนเลยไง
ไม่ได้ลง
เล่นมาสองวันสองคืนเต็มๆเล่นแบบยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยเหรอ
นอนเล่นนอนเล่นนอนนอนนอน นอนนอนกินข้าวด้วย
อ๋อ มีการพักด้วย พ่อแบงค์ไม่ให้เล่นตลอดหรอกใช่ไหม ไปครับ ไปต่อ พันแปดแล้ว อุ้ยตกตก พันแปดแล้วพัน
ดูฝีมือการ
เอ้ยใกล้แล้ว
การการเล่น
อุ้ย
obby ของไว้
ฝีมือนี้ฝึกมาตั้งแต่น้องไบร์ทอยู่อนุบาลสองอะ
นี่ไปได้ Robux มาก็เลยเปลี่ยนตัว
เหรอ ใช้ Robux หมดยัง
ยัง
เหรอ ไบร์ทมีซื้อ Robux แบบมีปีกได้ไหม ปีกบินไปเลยอ่ะ
โอ้ย
น่าจะแพงนะ อุ้ย
ไหนดูสิ
ใกล้ถึงยัง ดูซิมีอะไรที่เรา
นี่
ผมวิเศษเหรอกี่บาทอะ
ไหนดูสิ
เราจะลองใช้ผมวิเศษดู โอ้โห
เฮ้ย ไม่พอ
แพงมาก ไม่เอา ไม่เอา งั้นเราต้องไปด้วยฝีมือ ไปกันต่อ
อีกสี่นาทีเราจะได้ skip
อุ้ยเกิดอะไรอะเมื่อกี้
เมื่อกี้เผลอกดถ่ายรูป
อ๋อมือไปโดน
Roblox เขามีถ่ายรูปทุก map เลยเนี่ย
เหรอ
เนี่ย เออ
อุ้ยเจอบันไดเหล็กแล้วบันไดเหล็ก
อันนี้เป็นบันไดแต่ว่าเอามาเราต้องเดินแบบเนี้ยมันติดอยู่กับกำแพง
ใช่ ถ้าเป็นชีวิตจริงไบร์ทจะเดินได้ไหม
ใกล้จะหนึ่งพันเก้าร้อยแล้ว
อุ้ยยังไม่ถึงสักทีเลยทำไมมันไกลจัง
ทำไมอ่ะ
อึ๊บ
พ่อแบงค์ดูข้างล่างสิ
อืมข้างล่างสูงมาก ถ้าถึงแล้วจะมีเซอร์ไพรส์ปะ มีอะไรว้าวๆไหม
พ่อแบงค์ใส่เพลงด้วยนะ
ใช่ได้เดี๋ยวพอตอนตกอ่ะเดี๋ยวพ่อแบงค์จะใส่เพลงให้ว้าวเลย
ได้ขึ้นไม่ได้
ว้าวซ่าเลย
ไม่อ๋อได้แหละ
ได้แล้วได้แล้ว โห ยังไงเนี่ยอ๋อข้ามอย่างนี้เหรอ
ใช่ ใครที่ไม่เห็นนะมันจะ มันจะมีตรงนี้อยู่
ไหน
ข้างบน
อ๋อมันจะมีที่ให้เราจับอยู่
เออข้างบนตรงเนี้ย
ใช่
ไป
โอ้โหยากจริงๆน้อง
พ่อลองเล่นไหม
น้องบิงเล่นไม่ได้แน่เลยเนี้ยยากเกิน
พ่อลองเล่นไหม
ไม่ลองนะสิบอสก็เล่นไม่ได้ละแบบเนี้ย
หนูชอบเล่น obby
หรอ ชอบเล่น
ใช่
obby มาตั้งแต่เด็ก
ชอบเล่นแบบ hotel เอ้ย tower tower คือแบบหอคอย
หอคอย
แต่นี่สูงมากเฮ้ย ไปไหนอะ เฮ้ยหนึ่งพันเก้าร้อยแล้ว
หนึ่งพันเก้าร้อยแล้วอุ้ยยังไม่ถึงเลยอะต้องสองพันแน่เลยอะ
ใช่ต้องสองพัน พ่อแบงค์ run speedrun เลยอะ
speedrun เลยไหมไปไปตอนสองพันเลยนะ
โอ้ยขึ้นไม่ได้โอเค
หนึ่งสองสาม จะถึงแล้วทุกคน
มันจะถึงแล้ว
หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าเก้าสองหนึ่งเก้าเก้าสามแล้ว หนึ่งเก้าเก้าสี่หนึ่งเก้าเก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ดเก้าแปด
เก้า เก้า
เก้าเก้า
เก้า เก้า
ถึงแล้
ยังไม่ถึงเดินนี้ก่อน
วเหลืออีกอันหนึ่งเหลืออีกอันหนึ่ง
เดินนี้ก่อน
หนึ่งเก้าเก้าเก้าดูสิทุกคน ขออีกอันหนึ่งอยู่ตรงไหน
เดินนี้ก่อนถ้าตก
นั่นไงอีกอันหนึ่งอยู่ตรงนั้น ถึงแล้ว
ไม่ผมยิ้มไม่ได้
อุ้ยเล่นมาสองวันในที่สุดก็มาจนถึงสองพันแล้ว
ใช่ไหมใช่ไหมตรงนี้ใช่ไหมเออตรงนู้นตรงนู้น
นั่นไงเข้าประตูเลยเปล่า
ใช่ ไม่ต้องข้ามตรงนี้
เข้ารูเหรอ
เราจะได้กระโดด
ไป
เออกาละคอมาเฮ
ไป
ได้
เไม่เฮ
เลยดีเลย โล โลโล
no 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 โว้
โล โลโล โอ้
เป็นภาพที่สวยงามโหเราภูมิใจกับการเล่นครั้งนี้มากๆ สองวันสองคืนเต็มๆ
ว้า
ว้าว
ว แล้วก็ขึ้นมาใหม่ได้
มาพ่อขอกระโดดมาก
ได้
โอ้ ต้องไปกระโดดตรงกลาง ถึงจะมัน เอานะ
กระโดดไม่ตรง
โอ้มาเอ็นตุกปงเต็งเป่ง เป่งกันจะกึ่งตึงกุ่ง
โอ้
no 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 แล้วมันไปอะไรได้อีกป่ะ
คืออันนี้ขึ้นน้อย พ่อไม่ขึ้นนะไม่ขึ้นไม่ขึ้น
ไม่อะ
อันนี้ใน tower พ่อไม่เข้าไม่เข้าไม่เข้า
ก็คือ ไม่เข้า
ถึงด่านที่สองพันจริงๆมันไม่มันไม่ได้มีห้าพันหนึ่งร้อยนะ ไปดูกัน
สองพัน stage หู นี่ไบร์ทมาถึงตรงนี้ครั้งแรกในชีวิตเลยปะ
ใช่
เคยมาถึงก่อนหน้านี้ไหมเล่นปลอมๆหรอ
ไม่เคยเป็นอันนี้ใบ อันเนี้ย ใบเห็นอะช่วงนี้เขาเฮดใน TikTok กัน
อ๋อ
เขาก็ใช้เพลงโหว่าอิงก้องคอมาเฮ
อ๋อ
แล้ว ใบอะจำใบเข้ามาใช่ไหมใบถึงด่านที่ห้าร้อยสามสิบเจ็ด ใบจำไม่ได้เลยว่าใบเคยเล่นตั้งแต่ตอนไหน
อ๋อเหรอ
ใช่
ไบร์ทเคยเล่นมาแค่ห้าร้อยเหรอ
อืม
อ๋อที่เล่นที่เราเล่นไว้มันยังอยู่เหรอ
ใช่ ก็มายืนตรงนี้กันนะแล้วกระโดดไปตรงกลาง
กระโดดตรงกลางนี้เลยนะ
ใช่
ปึ๊บอย่างนี้นะ แล้วก็หมุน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  ไบร์ทมันจะตรงไหม ตรงไหม
ตรง
เออตรงจริงๆด้วย
อันนี้ขึ้นสูงเลย
ตึ้งอ๋อแต่มันจะเด้งทีเดียว
พ่อถ้าถ้าเรายังไม่ถึงสองพันอ่ะแล้วถ้าเรากระโดดลงมาแบบตรงกลางเป๊ะๆเลยอ่ะเราจะตกแมป
เหรออืม หมอป่ะ
ไม่รู้หนูเคย
สนุกไหม
สนุก
โอเคครับทุกคนและนี่ก็คือเกม
ดูสิ หอคอยไร้ความพยายาม
หอคอยที่ถ้าใครไม่ไม่พยายามก็จะไปไม่ถึง
ห้าพันหนึ่งร้อยหอคอยไร้ความ
มีใครมีใครไปถึงแบบน้องไบร์ทมั่งคอมเมนต์มาบอกหน่อย
น่าจะมีเยอะนะ
เอ้า ถ้าเด็กเล็กก็ไปไม่ถึงนะ เด็กปหนึ่งอ่ะ
ใช่ ถ้าเด็กที่โตกว่าบิง
ใช่ โอเค งั้นสำหรับคลิปนี้เราก็ลาไปก่อน ฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง Blink Bright ด้วยนะ บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย